นวัตกรรมสู่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ยั่งยืน Innovations for sustainable aquaculture อุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไทย มีความสำคัญหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมากมาย ก่อให้เกิดธุรกิจต่อเนื่องหลากหลาย และสร้างรายได้เข้าประเทศนับแสนล้านบาทต่อปี อีกทั้งไทยยังเป็นผู้นำในการส่งออกสินค้าประมงอันดับต้นของโลก หากแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยกลับต้องเผชิญปัญหาวิกฤตโรคระบาด การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น รวมถึงการตกค้างของยาปฏิชีวนะ ซึ่งเป็นสาเหตุการกีดกันทางการค้าจากตลาดโลก กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มุ่งใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ยกระดับการผลิตสัตว์น้ำเศรษฐกิจ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ปลอดภัย ได้มาตรฐาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการทำงานแบบบูรณาการระหว่างศูนย์แห่งชาติ รวมทั้งสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษา และหน่วยงานพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ ผลิตพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำปลอดโรค ลดความเสียหายเกษตรกร สวทช โดย ไบโอเทค ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาสายพันธุ์กุ้ง เพื่อพัฒนาพ่อแม่พันธุ์กุ้งกุลาดำที่โตเร็ว ต้านทานโรค ทนทานต่อสภาพแวดล้อม ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนพ่อแม่พันธุ์กุ้งกุลาดำคุณภาพดีแก่เกษตรกรไทย นอกจากนี้ ไบโอเทค ยังประสบความสำเร็จในการถอดรหัสจีโนมกุ้งกุลาดำในระดับโครโมโซม ได้เป็นทีมแรกของโลก ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กุ้งกุลาดำที่แข็งแรงและปลอดโรคในอนาคต เทคโนโลยีและระบบอัจฉริยะเพื่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีคุณภาพและปลอดภัย สวทช ร่วมกับเอกชน พัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยระบบปิด เช่น ถังเลี้ยงปลานิลหนาแน่นสูงระบบน้ำหมุนเวียน พัฒนาโดยไบโอเทค ซึ่งใช้น้ำน้อยกว่าการเลี้ยงแบบบ่อดิน ถึงร้อยละเก้าสิบห้า แต่เลี้ยงปลานิลได้มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า ช่วยลดการใช้สารเคมี ลดการปล่อยสารพิษสู่สิ่งแวดล้อม ระบบอัตโนมัติสำหรับเพาะเลี้ยงปลากระพงในระบบน้ำไหลเวียน พัฒนาโดย เอ็ม เทค ใช้ซอฟต์แวร์ในการดูแล ติดตามและประเมินผลระหว่างการเลี้ยง สามารถเลี้ยงปลาน้ำจืด น้ำเค็ม รวมถึงกุ้ง ใช้น้ำเพียงร้อยละหก เมื่อเทียบกับการเลี้ยงด้วยบ่อดิน ระบบ Aqua ไอ โอ ที พัฒนาโดย เน็กเทค เป็นระบบติดตามแจ้งเตือนสภาพบ่อเพาะเลี้ยงทั้งทางกายภาพ เคมีและชีวภาพ ด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที ช่วยเกษตรกรเฝ้าระวังความเสี่ยงในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทั้งจากสภาพน้ำ อากาศ รวมถึงสารเคมีและจุลินทรีย์ในบ่อเพาะเลี้ยง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียผลผลิต ชุดตรวจโรคและวัคซีนเสริมภูมิคุ้มกัน ยับยั้งความเสียหายจากโรคระบาด การรับมือกับโรคระบาด ไบโอเทค พัฒนาชุดตรวจโรคสำหรับสัตว์น้ำเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีแลมเปลี่ยนสีในขั้นตอนเดียว และการวัดความขุ่นแบบเรียลไทม์ เช่น ชุดตรวจเชื้อไวรัสตัวแดงดวงขาว เชื้อ อี เอช พี สาเหตุร่วมของอาการขี้ขาว โรคตับวายเฉียบพลัน สาเหตุของปัญหากุ้งตายด่วน รวมทั้งเชื้อทิลาเปียเลกไวรัส ในปลานิลและปลาทับทิม และเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคปลากระพงเกล็ดหลุด ด้านการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีน นาโนเทค ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พัฒนานาโนวัคซีนแบบแช่ ซึ่งทำได้ครั้งละจำนวนมาก แทนการฉีดด้วยเข็มทีละตัวทั้งบ่อ และมีต้นทุนต่ำ ประหยัดเวลาและแรงงาน ควบคุมโรคติดเชื้อในปลานิลได้ดี ช่วยให้ปลาแข็งแรง ลดการใช้ยาและสารเคมี เทคโนโลยีอาหารและสารเสริมสุขภาพช่วยสัตว์น้ำแข็งแรงและโตไว นาโนเทค พัฒนาสูตรอาหารลูกกุ้งแบบไร้ปลาป่น โดยใช้ไฮโดรเจลกักเก็บโปรตีน ใช้กากถั่วเหลืองเป็นแหล่งโปรตีนแทนปลาป่น และใช้ไฮโดรเจลในการกักเก็บโปรตีน ช่วยให้กุ้งดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้น ลดการสิ้นเปลืองค่าอาหาร ไบโอเทค ร่วมกับเอกชน พัฒนาสารยับยั้งแบคทีเรียก่อโรคในสัตว์น้ำ หรือ อีไลโซไซม์ ที ทู สามารถใช้ผสมกับอาหารกุ้ง เพื่อลดปริมาณเชื้อวิบริโอในลำไส้กุ้ง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคตายด่วน นอกจากนี้ ไบโอเทค ยังมีความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่นกรมประมงและภาคเอกชน พัฒนาและทดสอบจุลินทรีย์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เช่น การคัดเลือกและทดสอบประสิทธิภาพจุลินทรีย์ Bacillus subtilis natto บี เอส เอ็น วัน ที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งในจุลินทรีย์ปมสอง และการพัฒนาจุลินทรีย์ปมสูตรใหม่ร่วมกับกรมประมง ด้วยองค์ความรู้ บุคลากรผู้เชี่ยวชาญ และผลการวิจัยด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ผ่านการบ่มเพาะมายาวนาน ทำให้ สวทช มีความพร้อม เดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไทย ในฐานะแกนกลางด้านการวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศ เพื่อร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรในการสร้างองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น งานวิจัยด้านสุขภาพกุ้ง ภูมิคุ้มกันของกุ้ง งานวิจัยด้านไมโครไบโอมและโอมิกส์เทคโนโลยี และงานวิจัยด้านอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการเตรียมความพร้อมของเกษตรกร และผู้ประกอบการในการรับมือกับโรคระบาด การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และการปรับตัวต่อทิศทางกระแสโลกในอนาคต อันจะนำไปสู่การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไทย ให้เข้มแข็ง และสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้แก่ประชากรโลกได้อย่างยั่งยืน